สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วครับ พักอยู่บ้านกำลังเตรียมตัวครับจะออกไปงานอยู่ที่บางปูครับมื้อแลงครับ พ่อนนท์แม่บี้ก็มานำครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มาส่ง ไปพร้อมกันมื้อแลงนี่ครับ
standby ไปด้วยกันเลย ไปพร้อมกันเลย
ครับออกไปพร้อมกันก็สิแต่งตัวอยู่นี่แหละครับ ออกไปงาน อยู่ที่บางปู
บางปู
กม.เท่าใด
สี่จ้ะเห็นบ่ สี่บ่ บ่ทันได้เบิ่งเลย
บ่ได้เบิ่งบ่ ครับอยู่
รู้แต่ว่าบางปูจ้ะ
งานอยู่บางปูครับ อยู่แถวศาลเจ้าอิหยังอะ
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ
ต้องเบิ่งให้ชัดเจนก่อน
กม34 เฮ้ยอย่างนี้แต่เลขสี่เพิ่นละว่าสี่
กม 34ครับมื้อแลงพ้อกันครับ
ศาลเจ้าพ่อกตัญญูบางปูกม34จ้ะ
ครับศาลเจ้าพ่อกตัญญู มื้อแลงมาพบพ้อกันครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมินิคอนเสิร์ต หลังจาก หยุดพักเข้าโรงพยาบาล2มื้อครับมื้อนี้ก็ สิได้พบพ้อกับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับมื้อนี้ นี่ครับหม้องพัก แองจี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือห้องพักของ หมอนิ้งกับอุ๋งอิ๋งครับ อยู่นำกัน พ่อเอกกับแม่หน่อยก็อยู่ข้างล่างครับ
ยินไปได้ไหม
เนี่ยครับ
น่ารักอยู่
ใส่สูทนี้บ่มื้อนี้
ลองซื่อๆจ้ะ
บ่
ลองก่อนค่ะ ตัวนี้ว่าทันได้เคยใส่เลยว่าจะลองเบิ่ง มันน่าจะใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเอาเขา100%แหละ
เดี๋ยวพี่อิงจะได้กาไว้มันหลายปานใด เย็นแท้
พ่อนนท์กับพ่ออาชิตากะ ไปหาซื้อ กับข้าวอยู่ครับ
มันออกจากโรงพยาบาลมันก็เป็นวิ่งเลย
แมนมันจะวิงวิง จะดูว่ามันเยอะแค่ไหน
นี่ครับ กำลังลองสูท
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นในชุดนี้บ่
ยัง
ยัง
จะขอลองดูก่อนจะเอาเข้า
มันกิน
เอาฉันจะจับยายเจ้าดึง หนึ่งสองสาม อ๋อมันมีข้อตรงนี้ก็เลยดึงได้ โอเค
โอ้ยมันหลวม
เออมันหลวมพี่อิงจะได้ดูว่ามันจะเอาเข้าเท่าไหร่
มันต้องเย็บข้างใน
ใช่งั้นก็เย็บข้างในเหมือนเดิมแหละ
ใช่
มีขออีกสักเส้นหนึ่ง
สักนิ้วหนึ่งเลยเผื่อ ข้างข้างละเนี่ยข้างละข้อเนี่ย
เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับหาแม่หน่อย กับแม่บี้
อ้าวคือบ่เอายาคุณไปล่ะ
เอายามันต้องกินข้าวก่อนบ่แม่นบ่ นี่แหละครับ ที่นอนพ่อเอก พ่อเอกกับแม่หน่อยนอนข้างล่างครับ ข้างบนก็ว่างหลายห้องอยู่แต่ว่า ขี้คร้านย่างขึ้นมัน อยู่ล่างมันเก็บของง่ายเนาะ
ข้างล่างมันโล่งดี
มันโล่งแล้วก็เอาของลงจากรถก็ง่ายบ่ต้องย่างยากนะครับ
แม่บีนอนแม่นี่บี
จ้า
นอนเลยไม่ต้องเกรงใจ
ตามสบายเลยแม่หน่อยอ่ะ
ตามสบายเลย
แม่
อีหยัง
ของสูง
ของส่งอีหยัง ที่ไปหาใจล่ะ
เอาโทรไปบอกพ่ออาชิตาแม่
อยู่ไส
เซเว่นก็ได้ตัวบ่ม่วงบ่หยัง
เซเว่นมันไกลเอง
สั่งแก๊บบ่
ให้พี่หมอกขนมสั่งให้เป็นหยัง
เดี๋ยวโทร ซื้อมาให้ลูก
กินอีหยังของส่งมา
บ่เดี๋ยวสิเอามอไซค์ไปซื้อให้มอไซค์มีอยู่
เออเอกไปซื้อให้
มอไซค์เลย
มีอยู่เดี๋ยวไปซื้อเซเว่นให้
ออกวิ่งวิ่งก็เลย
นั่นมันมีหมาอุ่นอยู่ในหันก็เหมาะสมสบาย
กินมาเหลียวอ่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับครับที่
ยืนร้องเพลงอยู่แบบ
ส่งกำลังใจมาตลอดครับบ่ว่าสิเป็นทางโทรศัพท์ทางแชททางเฟซ
มุกลงกับพื้นนั่นล่ะ แม่บิน เอาแบบเนสกาแฟนะแม่
ทางเพจ ทางเฟซครับ ทุกช่องทางครับ
คือ
ยืนพูดด้วยตลอด
ชูหูเก่งอยู่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ช่วง 2-3 มื้อหว่างหนึ่งก็อาจจะบ่ได้ลงคลิปครับเพราะว่า ก็ น้องบ่ค่อยสบายครับก็เลยบ่ได้ลงคลิป
หูเก่งอยู่
มื้อแลงก็ อย่าลืมครับพบพ้อกันอยู่บางปูครับ ตอนนี้ก็ท่า พ่ออาชิตากับพ่อนนท์ครับ ไปซื้อกับข้าวอยู่ครับ กินกับข้าวกินข้าวแล้วก็แต่งตัวออกไปงานเลยครับมื้อนี้ อ๋อ
ร้ายแม่บาท
รับสมัครแม่บ้าน
บ้านแค่บ้านมาใหม่
มันอัน แม่บาท
ไม่ผ่านขึ้น
เอ้
คือหุ่นไปตา แค่
ย
มาถู
เอ้ยเอ้ย
จะถูเหลี่ยมไหลลูกยีพื้นลม
บื้อบื้อบื้อ
เอามีว่าอะไรเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยมันต้องรู้จักถูบ้านถูซอง มาไปไป มา นั่นละเอาขึ้นไปเบิดถุงน่ะ นี่ชุดนั่นก็เอาขึ้นไปเออน่ะเอาขึ้นไปของเธอน่ะหลายแห้งอยู่นี่เบิ้ง
โอ้ยเอาขึ้นไปยังได้แต่เดี๋ยวคนลงมาอีกห้องเสียอีก
เสื้อในนั่นน่ะเสื้อในน่ะตัวใหม่
เดี๋ยวขึ้นไปดู
เวลาใส่ชุดน่ะ เอาออกมาเบิ้งดูน่ะมันใส่ได้บ่ แกะมาเบิ่ง อืดบอนเบียดอีหลีเนาะ มื้ออื่นเขาเดินทางจักโมงอ่ะ
มื้ออื่นก็เป็นมื้อหยุดมื้อหนึ่งแต่ว่าเป็นมื้อเดินทางครับ สิไป กาฬสินธุ์แล้วก็เข้าสกลครับ ก็สิได้โง่มา ทางฝั่งกรุงเทพอีกรอบหนึ่งครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับ
เอา
มื้ออื่นก็
มันเป็นหยัง
500กว่าโลครับกรุงเทพกาฬสินธุ์
เอามันคือว่าจังซั่น มันคือหยังล่ะแม่
เป็นรูระบายสิลูก อ๋อ
ใส่
ดีดีมันเป็นแบบ เนี่ยแม่หน่อยเวลามันโชว์มันดีไม่ได้โป้เห็นร่องละมันเป็นตรงนี้ปิดร่องไว้เลยนะใส่เรากับเป็นเสมือนหนึ่ง แบบ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ่เห็นร่องเลยจ้ะ เนี่ย สมมุติว่า
กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ
ถ้าบ่มีอันนี้นะบ่เห็นร่องมันบ่ อันนี้ก็คือเป็นผ้ามาปิดร่องไว้อีกเทื่อนึงอะลูก